หลายๆคนจบมาอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร อย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งนอย ก็แค่ลองทำไปก่อน บางครั้งเราอาจจะเจอสิ่งที่เราชอบจากการได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างก็ได้ ชื่อสปริงนะครับผมพิสิษฐ์ ธนเศรษฐ์สกุล ปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นตำแหน่ง Chief Business Officer ของบริษัท N-Squared eCommerce Group นะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ดีกว่า คือ background ของครอบครัวผมอะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือแบบไม่ได้จบพวกปริญญาตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเรียนหนังสือเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถให้ guidance เราได้มากเขาก็อยากจะเชียร์ให้เราไปเป็นวิศวะเพราะเขาเชื่อว่าวิศวะกลับมาเนี่ยจะมาทำอะไรพวกเครื่องจักรได้อะไรอย่างเงี้ยท้ายสุดก็เข้าไปเรียนวิศวะเนี่ยแหละครับผมระหว่างเรียนวิศวะเนี่ยได้มีโอกาสหลักๆเข้ามาในชีวิตอยู่ 2 อย่าง โอกาสแรกก็คือมีโอกาสได้ไปฝึกงานกับบริษัทที่เป็นวิศวะจริงๆ ไม่ได้ comfortable กับประสบการณ์จริงๆที่เราไปเจอนักเนาะเพราะว่าต้องอยู่ในโรงงานแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกน่าจะไม่ใช่นะครับผมคิดแน่ๆแล้วยังไงก็ต้องหาโอกาสต่างๆ อันใหม่เข้ามานะครับโอกาสที่ 2 ที่เข้ามาในช่วงที่อยู่มหาลัยอยู่ก็คือมีโอกาสไปแลกเปลี่ยนที่ดาร์ตมัธพอตอนที่เราไปที่อเมริกาเราก็เห็นว่าคนทุกคนที่มาเรียนที่อเมริกาเนี่ยเขาตั้งใจมากแล้วก็มีฝันทุกคนเขาไม่ได้มาเรียนเพื่อที่จะเรียนจบเขารู้อยู่แล้วว่าเขาอยากจะเป็นอะไรดังนั้นเขาจะเรียนอะไรคนที่เป็นหัวกะทิของชั้นเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะไปทำงานกับ consultancy เนาะไม่ว่าจะไปเป็น investment banker หรือก็ไปเป็น consultant เราก็เหมือนกับอยู่กับเพื่อนๆนะครับเขาก็เหมือนกับล้างสมองเราเรียบร้อยหน่อยนึงถ้าวันหนึ่งเราจะไปทำธุรกิจต่อของตัวเองเนี่ยเราจะต้อง bridge ตัวเองจาก engineer เนี่ยมาทาง business ให้ได้แล้วเราคิดว่า consulting มันเป็น opportunity ที่ใช่สำหรับเรา พอเรียนจบปุ๊บก็เริ่มสมัครงานเนาะไป job fair เหมือนกับหลายๆคนเลย รุ่นพี่ก็แนะนำเอ้ยสปริงถ้าอยากทำงาน consult ลองไปคุยกับพี่คนนึงสิเขามาเปิด boutique consulting firm ใหม่ขึ้นมา เราก็ไปคุย แล้วก็มีโอกาสได้ไปจอยงานเป็นเข้าใจว่าน่าจะเป็น first hire ก็มีโอกาสทำงานอยู่ในบริษัทนั้น2 ปี ได้ทำทุกอย่างเพราะบริษัทมันเพิ่งเริ่มต้นทำตั้งแต่ทำ research เข้าเล่มหนังสือไปส่งของมีโอกาสได้ไปจอยหลาย ๆ อย่าง เราก็ได้เรียนรู้อ๋อ this is what it takes to be a good consult คือ consulting มันเป็น industry ที่ต้อง commit กับ deadline มากอะมันเป็นธุรกิจของ reputation ห้ามพลาดพลาดไม่ได้ต้องเป๊ะ เพราะงานที่เราออกไปหา client เราแล้วเป็นงานที่เขาเชื่อแล้วว่าเรากลั่นกรองมาแล้ว เราอะเอาไอ้ work ethic ตรงนั้นกลับมาใช้ทำงาน consulting มา 2 ปีเนี่ยอาจจะไม่ใช่บุคลิกที่เหมาะที่สุดสำหรับทำงาน consult อะคนที่ทำงาน consult แล้วเติบโตได้ดีคือคนที่แบบ maintain ความน่าเชื่อถือได้ ซึ่งค่อนข้างตรงกันข้ามกับบุคลิกของเราอะเนาะก็เลยคิดว่าไปทำงานในอุตสาหกรรมดีกว่าณวันนั้นก็เริ่มมองแล้วว่าอะไรที่เรามี interest อยู่เราก็มีโอกาสได้ไปจอยงานกับ Lazada บรรยากาศการทำงานมันดูสนุกมากอ่ะคือทั้งองค์กรน่ะมันวัยรุ่นกันหมด แต่เวลาทำงานก็ทำงานกันแบบผู้ใหญ่ เวลา discuss กันเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันใช่ว่ะ อีกจุดหนึ่งก็คือเรารู้สึกมันเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้กับ talent pool ทำงานไปอยู่ประมาณ 1 ปี มีคนมาชวนไปทำงานบริษัทหนึ่งบริษัทไซส์ที่เล็กลงมาชื่อว่า Happy Fresh ถามว่าส่วนตัวคิดว่าพร้อมไหมทำงานมาปีเดียวด้าน Marketing เนี่ยเอาตรงๆก็คือรู้ว่ามีอะไรที่ตัวเองไม่รู้อีกเยอะ แต่อยากลองรีบด้วยร้อนวิชาอินจัดไงคือลองเลย ต่อให้มันเจ๊งหรือต่อให้มันแบบ fail มากสุดโดนอะไรออกก็ไปสมัครงานใหม่ ตอนนั้นคิดแค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่ได้ลองก็จะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้เลย ก็เลยกระโดดเข้าไป Happy Fresh เราอะมีความฝันที่ชัดนะว่าอยากจะทำสตาร์ทอัพของตัวเอง เราตระหนักได้ว่าการที่เราจะทำสตาร์ทอัพหรือธุรกิจอะไรก็ตามแต่ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องมีทีมที่เก่ง เราต้องมีทีมที่ qualify แล้วสำคัญกว่านั้นคือเราต้อง qualify ตัวเองด้วย ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเคยบอกผมว่าเอ้ยจริงๆ เวลาเราทำงานอยู่ในอะไรที่มันไซโลมากๆปัญหาที่ใหญ่สำหรับบางคนอาจจะเป็นปัญหาที่เล็กสำหรับคนในสายงานอื่นมันเลยทำให้ผมตั้งเป้าว่าทุกๆ week เนี่ยผมจะต้องไปนัดเจอคนอยู่คนละสายงาน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดหรือแลกเปลี่ยนไอเดียทั่วไปอะไรเงี้ยมีโอกาสเจอพี่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ทุกๆวันพฤหัสตอนเย็น ผมกับพี่หนึ่งเนี่ยจะนัดเจอกันร้านกาแฟ เราจะยุ่งขนาดไหนก็ตามนะเราไม่เคยเบี้ยวนัดกันเลยนะสัก week เดียว ถ้าเราจะทำธุรกิจให้เกิดเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้อง invest เนี่ยก็คือเวลาและแรง สิ่งหนึ่งที่เราตระหนักก็คือจะทำธุรกิจให้ดีเนี่ยธุรกิจของเราอ่ะจะต้องเป็น Pain Killer ต้องแก้ปัญหาได้เหมือน Pain Killer ไม่ใช่เป็นวิตามิน ไม่งั้นเนี่ยคนมันแบบเอ้ยใช้เธอก็ได้ไม่ใช้เธอก็ได้ ถ้าธุรกิจของเราเนี่ยยังไม่ได้ชัดพอท้ายสุดมันจะไม่สามารถสร้าง revenue ให้ช่วยให้ธุรกิจและแก้ปัญหาได้จริงๆหามา 6 เดือน แต่เราสังเกตอย่างหนึ่งคือพี่หนึ่งทุกครั้งที่มาเจอเขาก็จะมีปัญหามาแชร์ ว่าเฮ้ยผมขายไม้ม็อบออนไลน์อยู่อ่ะมันมีปัญหานี้ว่ะผมก็คุยกับพี่หนึ่งว่าเอ้ยถ้าทุกๆวันที่เราพยายามจะไปหาปัญหาคนอื่นเพื่อจะ solve ให้ทำไมเราไม่ solve ปัญหาที่อยู่เจอทุกวันนี้ล่ะเรามาทำธุรกิจที่ช่วยคนขายของออนไลน์ดีไหมวันนั้นเลยนะคือกลับบ้านปุ๊บเนี่ยเข้าอาลีบาบาแล้วก็สั่งของเข้ามาขายเลย การที่เราจะเข้าใจปัญหาของพ่อค้าดีพอมันไม่มีอะไรดีเท่ากับการไปเป็นพ่อค้าเอง ขายเครื่องออกกำลังกายนะครับแบรนด์ชื่อ XT Pro นะครับผมก็พอขายไปประมาณ 3-4 เดือนเราเห็นว่าจริงๆยอดขายมันดีเว้ยก็เลยคุยกับพี่หนึ่งพี่หนึ่งจริงๆเนี่ยนะเป็นพ่อค้ากันเถอะ <laughs> เพราะว่าพี่หนึ่งก็ขายเป็นเราก็ขายเป็นแสดงว่าจริงๆที่เราทำมามันมีอะไรที่คนอื่นในยุคนั้นเขาทำไม่เป็นหรือเปล่า ก็ตัดสินใจรวมกิจการกัน เสร็จแล้วพอรวมกิจการกันเสร็จปุ๊บเลยตัดสินใจมาเปิดธุรกิจตัวที่ 2 มา fulfill mission ของตัวเองที่ตั้งต้นไว้ตอนแรกจริงๆ ก็คือการช่วยคนขายของออนไลน์ ก็เลยมาเปิดเป็น N-Squared e-commerce ณวันแรกเนี่ยก็คือยากสุดคือการ recruit คน ผมยังจำได้ตอนชวนคนยุคแรกเนี่ยเราไม่กล้าพาคนเข้าไปดูออฟฟิศด้วยซ้ำเพราะออฟฟิศเราเป็นตึกแถว ชวนคนเข้ามาก็ส่วนหนึ่งเนาะแต่ทำยังไงให้คนที่อยู่กับเราเติบโตไปกับเรา อันนี้ต้องยกเครดิตให้พี่หนึ่งนะผมมองว่าพี่หนึ่งเขาเป็นคนที่เอาใจใส่เรื่องคน เราเชื่อเรื่อง chain of trust ไม่ได้ chain of command หรืออะไรอย่างนี้ เราเลือกที่จะทำงานกับคนที่เราไว้ใจ แล้วเราก็เปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็ได้ผิดพลาดเหมือนกับที่เราทำอย่างที่บอกนะธุรกิจมันใหม่ industry มันใหม่ เราเองก็ยังใหม่กับมันอยู่เลย เพราะฉะนั้นเราจะไปคาดหวังให้คนอื่นไม่ผิดอะไรเงี้ยไม่ได้ ส่วนที่ผมดูเนี่ยดูตลาดต่างประเทศ คือขยายตลาดใหม่ เอา business model ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยในไทยเนี่ยไป roll out ในประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อินโด สิงคโปร์ ประเทศไทยเนี่ยเรามี capability 5-6 อย่างละ ต่างประเทศที่เราเข้าไปอาจจะยังทำได้ไม่ครบเท่าในประเทศไทย เราก็ต้องมาดูว่าเราจะ develop capabilities ของในแต่ละที่ยังไง อันที่ 2 ก็คือ brand partnership ไปคุยกับคนที่สนใจมาเป็นคู่ค้าใหม่ๆกับเรา อีกส่วนหนึ่งก็คือหาไอเดียใหม่ๆ หา business model ใหม่ๆ มาทำให้กับบริษัท ช่วงโควิดเนี่ยที่ยากที่สุดนะครับคือตลาดต่างประเทศ เพราะเราเดินทางไม่ได้ เอาจริงๆ ธุรกิจเราได้ประโยชน์ แต่ถามว่ายอดขายที่ขึ้นมาเนี่ยเอ้ยอะไรที่เราสามารถช่วยใครหลาย ๆ คนได้บ้างไหม ผมกับพี่หนึ่งคุยว่าเราสามารถเปิด opening CS เพิ่มได้ไหม หรือสินค้าที่เรามีเราสามารถเปิดโอกาสให้คนเนี่ยรับของเราไปขายออนไลน์ได้บ้างไหม มันเหมือนเป็นเกมที่ผ่านด่านหนึ่งเพื่อไปเจอบอสด่าน 2 ผ่านบอสด่าน 2 ไปเจอบอสด่าน 3 แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีตรงไหนนะ แต่เรารู้แหละว่าทุกๆ ครั้งที่เราเจอปัญหาใหม่เนี่ยเรากำลังจะโตใหม่ ผมเชื่อเสมอนะว่าบริษัทใหญ่ๆทุกเจ้าอ่ะเคยผ่านปัญหาที่เราเจอมาหมด ถ้าเราแก้ไม่ได้อาจจะไม่ได้แปลว่ามันแก้ไม่ได้ไง แต่มันอาจจะแปลว่าเรายังแก้ไม่เป็น เราก็แค่ต้องไปหาคนที่แก้เป็นมาให้คำแนะนำเราหรือเปล่า ถามว่า N-Squared จะโตยังไงต่อ เติบโตจาก 3 อย่าง ธุรกิจโมเดลเดิม ลูกค้าคนใหม่ ส่วนที่2เนี่ยก็คือ business model เดิมประเทศใหม่ ส่วนที่ 3 ก็คือมี business model อะไรใหม่ๆ บ้าง พยายามทำให้ e-commerce opportunity เนี่ยไม่ใช่เป็นโอกาสของเราคนเดียว แต่เป็นโอกาสของคนรอบๆด้วย โดยไม่จำเป็นต้องเอาของมาให้เราขายก็ได้ อาจจะมีโมเดลอะไรที่ทำด้วยกันได้ วันนี้เราพยายามอย่างเต็มที่นะ ซึ่งจะเป็นคู่ค้าที่แบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ prefer มากที่สุด เป็น mission ที่ใหญ่นะ เป็นประโยคง่าย ๆ แต่ทำยาก จริง ๆ ตลอด conversation ที่ผมพูดมา ผมย้ำเรื่องหนึ่งบ่อยมากก็คือว่ายิ่งรู้ตัวเองเร็วว่าต้องการเป็นอะไรยิ่งดี ในขณะเดียวกันเนี่ยหลาย ๆ คนจบมาอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร อย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งนอย ก็แค่ลองทำไปก่อน บางครั้งเราอาจจะเจอสิ่งที่เราชอบจากการได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างก็ได้ อีกเรื่องหนึ่งหลาย ๆ คนก็อยากเป็นเจ้าของกิจการ การเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันเป็น mindset นะ คนที่มี mindset ของผู้ประกอบการเนี่ยต่อให้ทำงานในบริษัทก็เติบโต ไม่ได้หมายความว่าจะจำวันนี้ฉันจำเป็นที่จะต้องลาออกมาเปิดบริษัทตัวเองอย่างเงี้ยผมมองว่ามันไม่ใช่ยุคนั้นแล้ว ชวนกันตรงๆเลยก็คือมาทำงานด้วยกันเถอะนะเราเป็นธุรกิจไทยที่ไปเปิดในหลาย ๆ ประเทศ ผมมองว่าวันหนึ่ง N-Squared เราจะเป็นแพลตฟอร์มให้คนที่เก่งได้ไปพิสูจน์ฝีมือ ผมเชื่อนะ Southeast Asia มันจะ connect กันมากขึ้นเรื่อย ๆ จนอนาคตการทำธุรกิจในระดับภูมิภาคมันจะไม่ใช่เป็นเรื่องยาก ถ้าวันนี้คุณอยากจะเข้าใจธุรกิจในระดับภูมิภาคมากกว่าการ Google นะ อยากจะลอง อยากจะไปเจอ อยากมีโอกาสเดินทางเงี้ย ผมคิดว่าเราเป็น opportunity นั้นให้คุณได้ ก็ชวนลองมา explore ด้วยกันดูนะครับผม